น้องอาบน้ำค่ะ มาดูน้องอาบน้ำกันนะคะ น้องอาบน้ำ สวยจังเลย พอแล้วพอแล้ว น้องเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ น้องได้สี่สิบสองวันนะจ๊ะ ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ น้องไซส์จิ๋วนะจ๊ะ นี่ก็เด็กผู้หญิงเหมือนกันค่ะ อาบน้ำแล้วจ้ะ อาบน้ำเป่าผม สวยๆนะจ๊ะ หนูน้อย หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยจ้า หนูน้อยจ้า อืม อืม ชอบไหมคะชอบไหมอาบน้ำสบายตัวไหมจ๊ะ จ๊ะเอ๋ โชว์สวยหน่อยเร็ว อันนี้อีกตัวค่ะ สามตัวผู้หญิงหมดเลยค่ะ ผู้หญิงหมดเลยค่ะ ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็ว อาบน้ำสบายไหมสบายตัวไหมจ๊ะ หนูน้อย เจ้าหนูน้อย หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยสบายไหมชอบไหมอาบน้ำ หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยตัวที่สาม เป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ วันเจ้ามัมเลยจ้า วันเจ้ามัมเลยกินเก่ง ยิ้มหน่อยเดียวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดียวยิ้มใส่กล้องหน่อยเดียว ยิ้มหน่อย ยิ้มหล่อหน่อยจ้าทักทายหน่อยจ้า